สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะช่วงเช้าๆวันอังคารนะครับ เติมอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างนะฮะนี่คือวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะกดกระดิ่งเรียกทรัพย์กันหน่อยตื่นเช้ามานะฮะนั่งจิบกาแฟร้อนๆนะฮะอยู่ที่เก่าที่เดิมที่เก่าเจ้าประจำนะฮะ นี่คือวัยรุ่นพระใหม่นะฮะจะพาเพื่อนๆมารับชมอีกหนึ่งเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะฮะนี่คือรายการ อะไรเอ่ยนี่คือแซยิดนะฮะเหรียญแซยิดหลวงพ่อทองนะฮะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาปี 2565 นะพี่นะ ปี 2565 เดี๋ยวจะไปรับชมข้างในพร้อมๆกันนะฮะอะจืบอะจืบนี่คือ เหรียญทองแดงแซยิดหลวงพ่อทองนะฮะมารับชมรายละเอียดแบบคร่าวๆนะฮะ นี่คือหนึ่งรายการสวยๆอยากให้เก็บนะฮะ บอกเลยว่าเหรียญแท้ แน่นอนประกันแท้ดูดวงตาติดชัดเจนนะฮะ จีวรคมๆนะฮะดูนะครับ รับชมไปทีรายละเอียดนะฮะผิวตึงๆนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับนี่คือแซยิดหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณนะพี่นะ รู้จักกันทั่วประเทศแน่นอนนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศแน่นอนนะฮะ ดูนะครับที่สำคัญก็คือดูขอบนะฮะดูขอบของเหรียญนะฮะ เขาจะทำตำหนิไว้นะครับซึ่ง วนเป็นก้นหอยเลยนะฮะดูรอบเหรียญเลยนะครับ นี่คือทำตำหนิประกันแท้ให้นะฮะประกันแท้ทุกรายการที่ออกจากมือของเรานะฮะ ดูนะครับวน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 ขอบเหรียญจุดจ่ายตังเลยก็ว่าได้นะฮะ และเลขโค้ด run number 1245โอ้โห สุดติ่งจริงกาเบล ดูตัวหนังสือเป็นแท่งๆแบบนี้ชอบกันบ้างไหมฮะนี่คือเหรียญทองแดงนะพี่นะ เหรียญแซยิดหลวงพ่อทองผิวตึงๆนี่คือยันประจำตัวของหลวงพ่อคูณเลยนะครับ ทุกเหรียญบอกเลยว่ามีแทบจะทุกเหรียญนะฮะนี่คือยันประจำตัวของหลวงพ่อคูณสืบต่อมาหลวงพ่อทองนะครับ สวยแท้แน่นอนนี่คือรายการแซยิดปี 2565 นะพี่นะ ปี 2565 ดูดวงตาติดคมชัดเหรียญมีชีวิตโอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยเลย นี่นะฮะด้านหน้าก็เป็นรูป หลวงพ่อทองนะฮะครึ่งองค์นะครับสวยมากครับสวยแท้แน่นอนนะฮะ ประกันแท้นะครับท่านใดอยากเก็บรายการนี้ทักได้เลยนะฮะโทรมาได้เลย 0614301993 ยินดีแบ่งปันทุกรายการนะ ด้าน ด้านขวาของเหรียญนะอย่างนี้ดีกว่าพลิกมาด้านขวาของเหรียญจะเป็น ตอกโค้ดจีนนะฮะ ด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะเป็น1245นะฮะ โค้ดคมๆเลยนะฮะตอกลงไป นี่คือเหรียญแซยิดหลวงพ่อทองนะฮะอ่ะ หนึ่งรายการอยากจะแนะนำให้เก็บไว้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนอกเหนือจากคำว่า สวยงามอารามแท้แลตะลึงพี่น้องเอ๋ย ชอบกันไหมจ๊ะพี่จ๋าชอบกันไหมชอบแล้วก็ทักกันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้วัยรุ่นผ้าใหม่ต้องไปแล้วมีหนึ่งรายการ EP หน้าจะเป็นรายการไหนจะเป็นเหรียญอะไรเกจิท่านไหนโปรดกดกระดิ่งติดตามไว้เดี๋ยวจะพามารับชมได้รับชมหลากหลายแนวแน่นอนนะฮะนี่คือแซยิดหลวงพ่อทอง ให้ชมหนึ่งรายการก่อนกันละกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะฝากช่องด้วยนะครับ วัยรุ่นผ้าใหม่ด้วยแรงศรัทธากดค้นหาเจอทันที ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ